สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันอันนี้คือหมาป่าของผมนะฮะก็จะตัวแบบค่อนข้างใหญ่
ไหนไหน ตูดหมา
สร้างด้วยแบบใช้ตูดใจเย็นนะฮะ
โอ้เท
เป็นไงน้องมาดูของพี่น้องของพี่แล้วตัวโคตรใหญ่อะตัวสีเขียวนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่มันใหญ่กว่าไดโนเสาร์กับหมาป่า10
่
เท่าอะ เป็นไงเป็นไง
ครับ Official
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่เกมของ Minecraft กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกล้งคุณเคียร์ด้วยการแข่งสร้างสุดโกงกันอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าคลิปวิดีโอในวันนี้ผมจะมาสร้างที่แบบใหญ่กว่าคลิปอื่นแน่นอน อย่าลืมดูคลิปไปจบกันด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์คนหนึ่งไลค์ด้วยทุกคน ไปดูกันเลย Let's go คุณพร้อมที่จะสร้างหรือยังครับ
ได้เลยครับผมบอกเลย
ถ้าพร้อมแล้วเรามาสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่า EP นี้คุณจะแพ้ผมเหมือนเดิมโอเคป่ะนัง
เอ้ยไม่แพ้หรอกครับผม
โอเคสิ่งก่อสร้างที่เราจะสร้างกันวันแรกครั้งแรกนะฮะ ก็คือหมาป่าโอเคไหม
โอเค
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เป็นไรหนังอินเดีย
หนิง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 
ยาพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วสร้างได้เลยครับผม
พร้อมแล้วครับ
เอาล่ะทุกคนครับ ตอนนี้นะฮะ ก่อนที่จะไปดูของผมนะฮะ เดี๋ยวแอบดูของเคยะด้วยว่าเขาเริ่มสร้างหรือยังเอ้ยเขาเริ่มสร้างกันทุกคนครับเขาใช้เป็นบล็อกครอสในการสร้างนะฮะ น่าจะเป็นหมาป่าที่แบบว่าสีขาวๆแน่นอนนะฮะ เพราะเอาจริงหมาป่ามันก็ออกสีขาวเทาใช่ไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูของเราดีกว่าว่าใหญ่ขนาดไหนนะ มาทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3มาเลยเจ้าหมาป่าของฉันอยู่ไหน มันจะโผล่มาทางไหนเฮ้บโอ้ทุกคนครับนี่ครับมาแล้วครับหมาป่าของผมนะฮะก็ตัวก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตกบพื้นก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่มันจะไม่เนียนนะเดี๋ยวขยะก็ไม่เห็นนะต้องทำการกบพื้นก่อนแล้วกันนะครับผม กบตรงนี้เลย1 2 3กบเรียบร้อยดีครับทุกคนครับหมาป่าของผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หมาป่าตัวนี้นะฮะเราจะสร้างมาจากบล็อกหินนะครับแล้วก็บล็อกโครนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสร้างมาทำไมนะฮะเป็นไงบอกเลยว่าโคตรเท่เดี๋ยวเราเข้ามารีวิวด้วยกันนะครับบอกเลยว่าถ้าขยะเห็นเนี่ยต้องตะลึงแน่นอนเพราะหมาป่าตัวเนี้ยตัวโคตรใหญ่มากทุกคนไหนดูดิเขาเหนื่อยแล้วเฮ้ยทุกคนครับดูดิเขาสร้างเหมือนไม่เหมือนหมาป่าเลยเหมือนแรคคูนเลยเขากำลังสร้างแรคคูนหรือเปล่าทุกคนอาจจะงงแรคคูนเป็นยังไงนี่แรคคูนขึ้นภาพอาจารย์ขึ้นแรคคูนนี่อันนี้คือแรคคูนนะหน้าตาก็อาจจะประมาณนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรารอดูให้จบกันแล้วกันนะครับ
Later.
ไหนเคยาสร้างเสร็จหรือยังคร
แล้วคัรับ
บ ไหนขอดูหน่อยสิเอ้ย
ไง
นี่เหมือนแรคคูนใช่ไหม แต่สร้างแรคคูนเหรอ
ใช่ ใช่ฉันแล้วคุณ
เดี๋ยว พี่โจนะครับลูกเราหักคะแนนนะ
มาป่าครับมาป่าป่าป่า
อ๋อหมาป่าโอเคเอ้ยมีลิ้นด้วยน่ารักจังเลย
ไงไอ้เต้ามาปื้ม
เอ้ยทุกคนครับดูครับนี่คือหมาป่าของเคียะนะฮะหมาป่าหัวโล้นนะครับหัวโล้น
โอ้ยอุตส่าห์กบแล้วนะ
เอ้ยน่ารักจังเลยนะฮะทุกคนอันนี้คือตานี่จมูกนะฮะนี่ก็เป็นปากนะครับเดี๋ยวไหนๆก็มีเป็นหน้ามันออกมาแล้วนะฮะ
อย่าบอกนะว่า
สิ่งที่เราต้องเติมไปนะฮะก็แค่เติมหนวด เรียบร้อยนะฮะ
หมาป่า มีหนวด
หมาป่านี่ครับแค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะฮะหมาป่าที่มีหนวดนะฮะ
เนี่ยคอนเซ็ปต์เราเว้ยต้องมีหนวด
แม่งเหมือนที่อาจารย์ชิฟูเลยชิฟู
ความ บังเอิญไม่มีจริง
นี่ไปดูป่าของผมดีกว่ามานี่อันนี้คือหมาป่าของผมนะฮะก็จะตัวแบบค่อนข้างใหญ่โคตรๆเลยเห็นไหมไปดูปกติเนี่ยสร้างด้วยแบบใช่ตูดใจเย็นนะฮะก็คือปกติเขาสร้างด้วยขนกงขนแกะแบบเลอะเทอะไงแบบสร้างเบื่อแล้วนะฮะเลยสร้างแบบบล็อกหินมั่งบล็อกหินเห็นปะบล็อกโคบล็อกโคเป็นไงบล็อกโค
ไหนไหน ตูดหมา อ๋อ โอ้โห คิดได้ไงวะ แล้วอะไรทำไมมีเหล็กกับเพชรด้วย
สมอง อ้าวก็แบบลวดลายไง
อ๋อ
คุณจะให้แบบมันสีอย่างเดียวก็ไม่ได้ไงดูดิตาฟ้าด้วย
ทำไมตาเป็นสีฟ้า
ก็แบบเหมือนอารมณ์เหมือนหมาป่าหุ่นยนต์ไงนิดหน่อยไงหมาป่าแข็งแกร่งหุ่นยนต์อะไรเงี้ย
แล้ว ทำไมมันหน้ามันดูง่วงนอนจัง
คุณจะ ไซเบอร์หมาป่าปะเคยเห็นปะ
ไซเบอร์ด็อก
Cyber Dog อันเนี้ยดูมีคิ้วด้วยเป็นไง so cute วะดูมีสีขาด้วย
เอ้ยมันดู so cute จังวะ
บอกเลยว่าแบบหมาป่าตัวนี้แบบเป็นหมาป่าหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกละพลังกัดคำเดียวเนี่ยสามารถทำให้โลกเนี่ยแตกแบบพิภพแบบครึ่งโลกได้เลย
เอ้ยอันนี้เวอร์แปลกๆอันนี้เวอร์ไป
เอาเวอร์ไปเหรอ
อันนี้เวอร์ไป
ก็ทุกคนครับเต็ม10คะแนนหมาป่าของผมกับเคียะนะให้คนละท่านไหนก็เลยลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับเช่นคอมเมนต์ว่าแซมมี่หมาป่าเคียะหมาป่าก็คะแนนเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างกันต่อไปเดี๋ยวทุกคนครับ
ใช่ครับ
let's go มาโอเคนะครับสิ่งก่อสร้างต่อไปที่เราผมจะให้คุณสร้างนะฮะเกี่ยวกับ T-Rex โอเคป่ะมัน
ครับผม ที
T-Rex มันคือไดโนเสาร์เป็นยังไงขึ้นรูปอันนี้คือลักษณะของ T-Rex มันคือไดโนเสาร์กินเนื้อโอเคป่ะพร้อมแล้ว
อ่า โอเคโอเคโอเคเข้าใจละ
ลุยกันเลยครับมาทุกคนครับก่อนจะดูของผมนะฮะแอบดูของเคยะก่อนละกันไหนดูดิทุกคนครับเฮ้ยเขากำลังสร้างอะไรทุกคนครับเฮ้ยมีไหนมีใครที่แบบว่ารู้แล้วลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าเขาจะสร้างไดโนเสาร์รูปแบบไหนนะก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับบอกว่าหลายคนน่าจะรู้นะฮะว่าเขากำลังสร้างไดโนเสาร์รูปแบบไหนโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างของเรากันดีกว่าว่าจะใหญ่และไข่โตขนาดไหนนะฮะเป็นไข่ไดโนเสาร์ไงแบบว่าลูกกลมใหญ่มาทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มวิดีนะผมเห็นขยะโอเคเรารีบโกงก่อนที่เขาจะหันมาหาเรานะฮะทุกคน1 2 3นี่คือไดโนเสาร์ของผมมันจะโผล่มาทางซ้ายรอดูเลยมาแล้วทุกคนครับนี่คือ T-Rex ไดโนเสาร์ของผมนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าตัวใหญ่มากๆเลยนะครับใหญ่กว่าหมาป่าที่ผมสร้างไปเมื่อกี้ทุกคนครับดิเห็นลิ้นของมันไหมฮะโอ้ผมนี่นึกถึงเสียงไดโนเสาร์เลยครับเดี๋ยวลองฟังเสียง T-Rex เสียง T-Rex มานี่คือเสียง T-Rex โอ้โหโคตรเท่โอเคเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูของเคียะนี้ทุกคนครับเฮ้ยทุกคนครับมันคือไดโนเสาร์แบบไหนวะทุกคนที่มีข้างหลังเนี่ยเป็นสีขาวแล้วก็มีลายเป็นแบบกรอบดำๆนะฮะหรือว่าเขากำลังสร้างไดโนเสาร์ในเหลือว่า T-Rex ที่ผมกำลังนึกภาพอยู่ในหัวผมแน่เลยไหนทุกคนครับมีใครรู้ไหนทุกคนลองคอมเมนต์ดิว่ามันคือไดโนเสาร์ที่ไหนวะที่แบบว่าพื้นหลังสีขาวแล้วก็ไดโนเสาร์แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตทุกคนลองหาใน Google ดูทุกคนครับลองเขียนตามที่ผมบอกดูว่าทุกคนน่าจะเจอแน่นอน
Later.
พร้อมแล้วครับ
ไหนดูดิเอ้ยไหนทุกคนครับเดี๋ยวดูของขยะกันดีกว่าหมายเป็นไงดูดิเอ้ยนี่มันไดโนเสาร์ที่เป็น
ไหนไหน ดูดูดู
Google Chrome เน็ตหลุดนี่วะ
ใช่แล้วฉันมือปักเน็ตมาก่อนแป๊บนึง
ใช่ไหมเนี่ย ไหนทุกคนอ่ะทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นภาพทุกคนครับภาพขึ้นมานี่อันนี้คือไดโนเสาร์ที่ขยะเขาจะสื่อถึงนะทุกคนครับมันคือไดโนเสาร์ที่ใครทุกคนน่ารู้จักมันเป็นไดโนเสาร์ที่แบบอินเทอร์เน็ตหลุดทุกคนนะเวลาแบบไวไฟที่โรงเรียนหลุดทุกคนน่าจะเคยเห็นนะแล้วมันก็สามารถเล่นได้ใช่ไหมขยะ
โดดเล่นได้เก็บแต้มอ่ะผมไปเก็บเป็นหมื่นเลยด้วย
ว่ะเท่เว้ยไอเดียดีว่ะแล้วก็จะมีตัวที่มันเป็นนกให้แบบให้หมอบบ้านเนี้ย
ใช่หมอบอันนี้หมอบ
มีให้หมอบแล้วก็จะมีพวกกับเหมือนต้นไม้กระบองเพชรอะไรสักอย่างนะครับที่แบบให้กระโดดนะ
กระโดดหลบใช่
นะครับทุกคนก็ ไอเดียดีนะเนี่ยทุกคนครับเต็ม10ทุกคนให้คะแนนของทีเล็กหรือว่าในสองเคเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับมาดูของผมด้วยนี่
ผมรอเกมนี้อัปเดตอยู่
มันจะอัปเดตเหรอมันแค่เล่นว่าข้ามเวลาเราเน็ตมา
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเท
เป็นไงน้องมาดูของพี่น้องบอกเลยว่าในสองของพี่แล้วตัวโคตรใหญ่อะตัวสีเขียวนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่มาดูเร็ว
่ นี่ใช่ทีเล็กเหรอทำไมเหมือนไอ้นี่
ทีเล็กมันก็ทีเล็กหน้าตามันก็ไม่ต่างจากในสองคุณเลย <laughs> นี่แหละเขาเรียกทีเล็กน้องบอกเลยตาเขียวด้วย
ทีเล็กมันต้องตัวเล็กไหมอ่ะนี่มันทีใหญ่
นี่ ไม่ทีเล็กทีเล็กอะต้องออกเสียงทีเล็กอะเป็นไงของคุณอะทีเล็กของผมอะทีเล็ก <laughs> ทีเล็กตัวใหญ่ไง
โอเค อันนี้มันทีเล็ก
ทีเล็กนะฮะทุกคนครับนี่บอกเลยว่าตาแดงแบบตาแดงกรึมอะตาแดงกรึมอะแล้วก็แบบมีกรงเล็บอันน่าสะพรึงมีก็มีกรงเล็บอันน่าสะพรึงกลัวนะฮะดูเล็บรองเท้ามันอีกแล้วโคตรใหญ่อะเนาะ
โอเค โดนแดก เขาบอกทีเล็กจะขาไอ้แขนสั้นสั้นจริงด้วย
มันก็สั้นเนี่ยมันก็สั้นอยู่นิดนึงอะแล้วก็ดูคุณดูหางดีแบบ texture ในการสร้างหางของผมเป็นไงสวยปะบอกเลยว่าแบบ
คิดเท่ โอ้โหเท่
ใช้เวลาสร้างก็นานเหมือนกันนะครับทุกคนครับ
เนี่ยคุณเริ่มจะสั่งหางเลยปะเนี่ย
ใช่เริ่มจะห่างไงแล้วก็ไปหัวไงเริ่มทีนิดแล้วหน่อยไม่สร้างเท้าก่อนดิคนบ้าอะไรสร้างหางก่อนสร้างเท้าก่อนเว้ยเนี่ยฮะทุกคนว่าคะแนนเต็ม10สำหรับในสอบผมเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าว่าแต่ผมเนี่ยจะสร้างใหญ่ขนาดไหนนะครับบอกเลยว่าใหญ่แน่นอนไปดูกันดีกว่า
โอเค <laughs>
let's go ทุกครับต่อไปนะฮะสิ่งที่เราจะสร้างกันในวันนี้นะครับต่อไปเป็น The Hulk ไหนคือภาพ The Hulk มา The Hulk ตัวสีเขียวกางเกงสีม่วงตัวกล้ามใหญ่ๆโอเคปะ
โอ้ โห โอเคโอเค
นี่คือสิ่งที่เราสร้างกันเราผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่จากมาเวลนะฮะ The Hulk ตัวมนุษย์จอมพลังสีเขียวนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง let's go มาทุกคนครับก่อนจะไปดู The Hulk อันใหญ่อันใหญ่แล้วก็แบบตัวใหญ่ๆของผมนะฮะไปดูของแค่ดิเฮ้ยทุกคนครับนี่ไงเขากำลังสร้างนะฮะ The Hulk กางเกงสีม่วงต้องอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีเท้าแบบสีเขียวนะครับไปดูกันว่าเขาจะสร้างสวยขนาดไหนเดี๋ยวครับดูกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูของผมกันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวค่อนข้างจะใหญ่แบบใหญ่กว่า2ตัวนี้แบบ2เท่า3 5 10ใหญ่กว่า2ตัวนี้แบบ10เท่าได้เลยนะเว้ยทุกคนดูอ่ะพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วมาเลย The Hulk 1 2 3มาเลยมาทุกคนครับ The Hulk ผมเสร็จแล้วผมบอกแล้วตัวใหญ่มากโว้เลยตัวโคตรใหญ่นะฮะ The Hulk มนุษย์พลังจอมเขียวตัวใหญ่ยาวมหาโหดเทพตึงตังฟันอย่างหล่อนะฮะบอกเลยโอ้โห โคตรเท่ทุกคนครับเดี๋ยวเข้ามารีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอบดูของขยะก่อนละกันเฮ้ยเขาก็เริ่มสร้างเป็นตัวแล้วนะทุกคนครับโอเคบอกเลยว่าของเขาก็น่าจะเท่แบบไม่ต่างจากผมนะทุกคนบอกเลยว่าตัวโคตรใหญ่นะของผมนะฮะ The Hulk จอมพลังแบบว่ากำลังแบบทำท่ากำลังทุบหมาป่าผมด้วยนะฮะโคตรเท่เลยโอเคเดี๋ยวเรารอดูปฏิกิริยาขยะเดี๋ยวว่าจะตกใจขนาดไหนนะกับ The Hulk ของผมนะฮะไหนขยะเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ย The Hulk แล้วมาดูผมผอมใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวฮัก
นี่ The Hulk อ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวนะเวอร์ชันกินน้อยอ่ะเดี๋ยวนี่
เออ
six pack six pack six pack six pack
ไง
เดี๋ยว six pack ก็เย้โคตรเท่ทุกคนครับ
เท่ปะ
นี่ The Hulk กางเกงม่วงๆนะฮะตามโจทย์เลยทุกคนครับถอดเสื้อนะฮะแล้วก็แบบมีรอยอันนี้อ๋ออันนี้เป็นเสื้อใช่ป่ะอันเนี้ย
ใช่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 
อ๋อเสื้อขาดทุกคนครับมันเป็นเสื้อขาดนะเป็น The Hulk เนาะเสื้อขาดนะทุกคนเฮ้ย
แล้วเป็นเกงม่วงด้วย
เท่นะเนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวมันลืมหนวดนะดิมันลืมหนวด
เฮ้ยนี่พ่อเดอะฮักนี่หว่า
<laughs> เฮ้ยสมพงษ์สมพงษ์
สมพงษ์ใช่เลยโอ้เท่เลย
สมพงษ์ เท่ทุกครับนี่ครับทุกคนครับ The Hulk ของเคเต็ม10ให้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับผมทุกคนนะเต็ม10นะฮะเขียนว่า The Hulk นะทุกคนนี่ดูผมเดือเคนี่
ไหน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 
มันใหญ่กว่าไดโนเสาร์กับหมาป่า10เท่าอ่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงสวยป่ะ
เฮ้ย เอ้ยดูหน้าดิ
ดูหน้าดิแบบฟันหล่อนะฟันหล่อแยกเขี้ยวอ่ะทุกคน
เอ้ย ไอ้หักบอกไอ้หักจีแดง
ไม่ได้หักอันนี้ไอหักไอหักเป็นไงสวยป่ะสวยป่ะสวยป่ะ
ไอ้หน้าหัก โอ้โคตรเท่หักไม่ใช่เลล็อกด้วย
เอ อ เนี่ยคือเดอะฮักอ่ะกำลังจะแบบทุบหมาป่าเว้ยเห็นป่ะข้างล่างอ่ะมันกำลังกระโดดแล้วนี่ตอนเนี้ยโดเดอะฮัก้กำลังลอยฟ้าเลยแล้วก็จะเอามือทุบหมาป่าอะไรเห็นป่ะนี่คุณดูมือคุณดูนิ้วดูนิ้วรายละเอียดแบบโคตรดีบอกเลยมี5นิ้วครบ
โอ้นี่ค่ะ โอ แล้วคุณทางจริงเหรอ
เออสร้างจริงดูดิ5นิ้วครบเป็นไงเออดู5นิ้ว5นิ้วครบนะดูดินิ้วกลางนิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วอะไรนิ้วนางนิ้วโป้งมีหมดอ่ะสวยปะ
ใช่เหรอ โอ้โห โอ้เท
แล้วก็คุณข้างหลังคุณเห็นไหมมีกล้ามหลังด้วยนะดูรายละเอียดมีกล้ามหลังด้วยคือผมคุณเห็นป่ะไอ้สีดำที่ผมใส่ไป
่ ไหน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 
ไอ้สีดำที่ผมใส่ไปคือให้มันดูแบบว่ามีแบบอะไรนะให้มันดูเหมือนกล้ามเห็นปะถ้าเราไม่ใส่สีดำอ่ะมันจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นกล้าม
อ๋อ เจละ
เออประมาณนี้แล้วคุณข้างหน้าดูซิกแพคยังเมื่อกี้ดูครับดูครับดูเท้าดิ
อยู่ละโอ้โหอยากจะไปทัช
นี่เท้ากำลังลอยขึ้นฟ้านะเพื่อจะทุบหมาป่าดูครับทุกคนดูซิกแพคนะฮะโอ้โห
กระโดดทุบ
ใช่ดูดิเป็นไงสวยปะทุกคนครับเต็ม10 คะแนนผมเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมสร้างนานมากเหงื่อออกเลยทุกคนครับเหงื่อออกมือมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างต่อไปเดี๋ยวทุกคนครับ
ใช่เหรอวะ
let's go โอเคครับต่อไปโจทย์ต่อไปนะฮะคุณสร้างอะไรก็ได้จาก
ครับผม
สร้างอะไรก็ได้จากเกมเรื่อง Five Nights at Freddy's หรือว่าไอเกมที่ผีตุ๊กตาเดินได้โอเคปะ
ได้ได้ได้เลยได้เลย
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปนะครับมีตัวอะไรบ้างตามนี้เลยนะฮะนี่คือเรื่องจาก Five Nights at Freddy's ทุกคนครับมาเริ่มสร้างกันดีกว่า let's go ทุกคนครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะสร้างด้วยตัวเองแล้วกันนะครับผมโอเคเริ่มจาก ผมจะสร้างเป็นเฟรดดี้นะฮะหรือว่าตุ๊กตาที่มันจะเป็นหมีนะทุกคนครับเป็นตัวหลักเลยนะโอเค13บล็อกวางเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอเคเราทำทั้งหมด2บล็อกตัวนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เราจะใส่ฟันของเฟรดดี้ไปเลยแล้วกันนะครับใส่ไปเลยทุกคนครับเป็นวรรคนะฮะแล้วมันจะเท่ากันพอดีประมาณนี้เลยนะครับบอกเลยว่าคำนวณมาเรียบร้อยแล้วบอกเลยนะฮะบอกเลยว่าจะสร้างแบบไม่ยากเท่าไหร่นะครับบอกเลยว่านี่ขนาดแบบผมสร้างเองผมก็จะแบบชนะเกียวยาให้ได้แล้วกันนะทุกคนครับทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับว่าจากการ์ตูนจากเกมเรื่อง Five Nights at Freddy's เนี่ยทุกคนชอบสัตว์ตัวไหนมากที่สุดนะครับสำหรับผมผมคิดว่าผมชอบตัวที่มันเป็นจิ้งจอกสีแดงด้วยนะเป็นสัตว์จิ้งจอกนะผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะแบบมันเท่ดีอะทุกคนครับผมชอบนะที่แบบใส่ผ้าปิดตาข้างเดียวมันเท่จัดทุกคนชอบแบบว่าตัวไหนก็ลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับแบบว่าทั่วแบบเป็นเป็ดเนี่ยมันจะมีอะไรเป็ดกระต่ายมีแบบตัวอะไรนะบอลลูนอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองคอมเมนต์แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยดูก็ลองไปหาดูก็ได้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะสนุกนะฮะผมบอกเลยว่าสนุกแบบเอ้ยมันสนุกนะทุกคนมันไม่ค่อยน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะทุกคนลองหาดูกับเพื่อนนะฮะบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่บอกเลยว่าสนุกจัดๆเลยนะครับทุกคนคือแบบสนุกจริงๆนะฮะที่ผมนี่ผมพูดจริงๆนะผมแบบไม่ได้หลอกคนดูให้ไปดูแบบอะไรน่ากลัวน่ากลัวเลยนะครับลองคอมเมนต์แล้วกันนะว่าชอบตัวไหนนะโอเคเดี๋ยวฟันของเขานะเดี๋ยวผมอาจจะแบบให้มันออกมาออกเข้าไปข้างในนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟันแบบถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะยื่นขึ้นไปนะทุกคนโอเคแล้วก็ทำการเซตตรงนี้ครับแล้วก็ทำการเซตมาอีกสัก1 2 3 4 5แล้วกัน1 2 3 4 5อีกบล็อกหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็มันก็จะเป็นตรงนี้ไปทุกคนครับนี่มันก็จะเหมือนตรงนี้จะเป็นจมูกของเขานะฮะทุกคนครับจมูกมันจะมีลวดลายที่แบบเหมือนเป็นลวดลายเขาเรียกอะไรเดียไฝก็ไม่เชิงมันเป็นเหมือนขนจมูกหรืออะไรสักอย่างนะฮะผมไม่จำผมคิดไม่ออกกันว่ามันเรียกว่าอะไรดีแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ยเราจะใส่เป็นแบบว่า สีน้ำตาลเข้มขึ้นมาเพื่อแบบว่าเหมือนแบบเป็นแถวแถวจมูกอะไรประมาณนี้ทุกคนครับนี่มันก็จะประมาณนี้เริ่มเห็นรูปภาพแล้วต่อไปเราสร้างแบบโค้งหน้านะฮะโอเคต่อไปนะครับเราจะทำประมาณตรงนี้น่าจะโอเคแล้วก็ทำการ save แปะนี่ครับอันนี้ก็จะคือจุดที่เราต้องวางลูกกระตานะฮะประมาณตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตาของเขาเนี่ยเราจะใส่เป็นขอบสีดำไปแล้วกันนะครับทุกคนครับ1 2 3 4 5โอเค5 4 1 2 3 4ประมาณนี้แล้วก็ใส่สีดำไปสักประมาณนี้โอเคแล้วก็ตาเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็ตาของเฟรดดี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับทุกคนสีฟ้าไปเลยแล้วกันนะครับเป็นสีฟ้าบล็อกอันนี้กันผมว่าบล็อกนี้สวยกว่านะครับสีฟ้าเนาะบล็อกนี้ไหมครับผมเลยบอกว่าบล็อกนี้สวยแบบสุดๆไปเลยนะครับประมาณนี้โอเคแล้วก็ทำฝั่งนี้ให้เหมือนเท่ากันนะฮะทุกคนทำให้เท่ากันไปเลยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวแอบดูของเคยะนี่เฮ้ยทุกคนครับเคยะเขาสร้างเหมือนน่าจะเป็นตัวเป็ดนะฮะเป็ดสีเหลืองนะทุกคนครับผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะฮะใครรู้ก็แท็กเวลาคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับบอกเลยว่าเคยะเขากำลังสร้างเป็นเป็ดนะทุกคนเอ้ยผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะฮะไม่ได้ดูแบบนานมากๆนะทุกคนโอเคประมาณนี้นี่ลูกตาเดี๋ยวนะเพิ่มบล็อกหนึ่งประมาณนี้ชบนี่คือตาของแบบหมีของเรานะฮะบอกเลยว่าอย่างเจ๋งแล้วก็ต่อไปก็ทำจมูกตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนี่อันนี้คือจมูกของน้องหมีนะฮะน้องหมีมันเรียกว่าน้องดีไหมทุกคนมันโคตรน่ากลัวเลยนะเอ้ยไม่น่ากลัวทุกคนต้องไปดูต้องไปดูใครที่ไม่เคยดูต้องดูมันไม่น่ากลัวจริงเนี่ยทำตาดำด้วยนี่ประมาณนี้นี่คือตาดำเอ้ยมันก็ดูตลกดีนะฮะดูหัวโล้นๆดีนะฮะโอเคต่อไปเราก็ทำเป็นคิ้วนะฮะทุกคนคิ้วที่แปลว่าน่ารักไม่ใช่คนละคิ้วนั่นภาษาอังกฤษ จริงนะมองไปมองมาไม่เหมือนสกูบี้ดูมากเลยทุกคนครับขึ้นภาพสกูบี้ดูหน่อยเนี่ยก็จะเป็นหมาตัวหนึ่งเนี่ยที่หนีผีบ่อยๆนะหน้าตาก็เป็นหมาขี้กลัวนะฮะหน้าคล้ายๆกันเลยนะครับต่อไปเราสร้างเป็นหูของเจ้าหมีแล้วกันนะทุกคนครับเป็นหูของเจ้าหมีนะฮะโอเคประมาณนี้2บล็อกได้ไหมอ๋อเดี๋ยวขึ้นสักบล็อกหนึ่งโอเคประมาณนี้แล้วก็ใส่นี้โอเคแล้วก็ยกให้มันเข้ากันนะฮะประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหูนะฮะของเขานะฮะแล้วก็ใส่เป็นสีตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะเพื่อแบบว่าจะได้แบบมีหลากสีหน่อยแล้วกันนะครับจะได้แบบไม่ต้องมีสีเดียวเนาะประมาณนี้แล้วกันเอ้ยก็ไม่ได้แย่นะฮะหน้าตาดูโอเคเชียวเลยทุกคนครับประมาณนี้โอเคไหมเดี๋ยวผมขอวัดก่อนประมาณนี้เอ้ยประมาณไอ้โหบอกว่าแบบนี้ดีกว่าโอเคแบบนี้สวยกว่าโอเคครับที่เหลือเราก็แค่สร้างให้มันเท่ากันนะฮะทุกคนครับเท่ากันแบบเท่ากันจริงๆนะฮะเพราะผมเป็นคนสร้างอะไรไม่ค่อยเท่ากันนะต้องแบบพยายามสร้างมันเท่ากัน1 3บล็อกโอเคแล้วก็หันไปทาง2 2บล็อกโอเคลงมา1ตรงนี้2ป่ะเฮ้ยประมาณนี้โอเคเหมือนจะเท่ากันแล้วโอเคครับกำลังดีเลยต่อไปเราแค่วางสีน้ำตาลเข้มไปตรงนี้ครับทุกคนประมาณนี้โอเค ต่อไปนะครับแล้วก็ทำการเก็บงานนะฮะเก็บหูนะฮะเก็บหูโอเคเก็บหูไปเลยเรียบร้อยเพื่อความสวยงามเดี๋ยวแค่ดูข้างหลังก็จะแบบเอ้ยเนี่ยตรงนี้หูไม่สวยเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวบ่นอีกนะฮะโอเคเราแค่ปิดหูนะครับประมาณนี้โอเคปิดหูไปเลยเรียบร้อยต่อไปนะครับเราสร้างหมวกของเจ้าตัวนี้กันไปนะฮะเราจะสร้างเป็นหมวกนะครับเพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องหัวล้านเกินไปนะฮะทุกคนโอเคประมาณนี้นะโอเคไหมได้อยู่โอเคเดี๋ยวลดอีกสักบล็อกหนึ่งประมาณนี้โอเค ได้อยู่ฮะต่อไปครับ1 2 3ประมาณนี้เราใส่แบบให้มันสูงขึ้นมานะครับประมาณนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปชึบตรงนี้นิดนึงอ่ะประมาณนี้1 2 3แล้วก็ตรงนี้ชึบเราสร้างเป็นหมวกนะฮะเพื่อความสวยแบบว่าแบบมีสีสันนะฮะจะได้แบบไม่ต้องมีหัวร้านเกินไปเชิบบอกเลยว่าครั้งนี้ผมก็ต้องชนะเคียวยะเหมือนเดิมนะครับทุกคนจะไม่โกงหรือโกงก็ต้องชนะนะฮะ นะครับบอกเลยว่าเราจะแพ้ไม่ได้นะฮะไม่แต่นิดเดียวเราจะแพ้แบบแพ้ไม่ได้นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้สวยงามแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปชึบประมาณนี้ปิดไปตรงนี้ครับปิดตรงที่เลยฮะสี่ทิศประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงสูงขึ้นนิดนึงครับชึบชึบสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทำการปิดตรงนี้ไปเลยครับทุกคนนี่ครับแค่นี้หมวกก็เสร็จแล้วไม่ต้องสร้างยากนะฮะไม่ต้องสร้างแบบวุ่นวายเกินไปคือประมาณนี้อ่ะแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเฟรดดี้ของเรานะฮะหรือว่าเจ้าหมีแสนน่ากลัวของเราก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวรอเคลียร์เสร็จก่อนแล้วกัน
Later.
เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยนี่นายสร้างไก่เหรอเนี่ยไอ้เป็ดนี่มา
ใช่มันคือตัวอะไรสักอย่างเป็ดมั้ง
เป็ดเหรอมันชื่อว่าอะไรคุณรู้ปะ
ไม่รู้
ผมจำชื่อมันไม่ได้เดี๋ยวข้างในมีอะไรเนี่ยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้ยนายลองมันคือสายไฟไงล่ะ
อ๋อเพราะมันคือตุ๊กตาหุ่นยนต์ใช่ปะ
นี่ไงใช่
เย้นี่คุณแบบสร้างละเอียดจากข้างในเลยเหรอเนี่ย
เออ
เอ้ยสายไฟนี่สมองหรือสายไฟนะ
ว่าไง สาย
อ๋อสายไฟทุกคนครับเอ้ยก็ดูน่ารักดีนะ
ไฟ
<laughs> โอ้ตะขอบตานี่มันเหมือนง่วงไม่ได้นอนมาหลายวันแพนด้าเลยเนี่ย
ไง ไอ้เดี๋ยวถ้าใส่อย่างเงี้ยปุ๊บแว่นเลย
เออว่ะเออว่ะเออแว่น
<laughs>
นะก็มีละเติมหน่อย
เนี่ยกูว่าแล้วว่าอะไรจะเติมตั้งแต่แรกแล้ว
เติมหน่อยแล้วกันนะทุกคนครับมันคือหนวดนะทุกคนโอเคประมาณนี้ตัวเต็ม10ให้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับของ
โอเค
เลือก Five Nights at Freddy's ของขยะนะฮะนี่มาดูของผมดีกว่านี่ของผมเองดูเป็นไง
ไหนไหน เอ้ยเบื่อแล้วเนี่ย
เป็นไงมันคือหมีเฟรดดี้เป็นไง
เฮ้ยตอนแรกนึกว่าไปดู
สวยปะเขาก็ไปดูอะไรอะเฟรดดี้โถเอ้ยเป็นไงผมเก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากเลยนะรอบเนี้ย
โอ้เท่ว่ะ เฮ้ย ข้างในมีสายไฟปะวะ
ไม่มีมีอันนี้โล่ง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 ข้างในแบบไม่มีอะไรนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับเต็ม10ให้คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ให้คะแนนผมด้วยแล้วกันนะครับนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมก็มาดูกันว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะมาสร้างอะไรกันต่อแข่งสร้างอะไรกันต่อก็อย่าลืมก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยกันนะครับว่าอยากให้ผมสองคนเนี่ยมาสร้างอะไรกันต่อก็อย่าลืมให้คะแนนทั้งสี่อย่างที่พวกเราสร้างด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้
<laughs>